เพียงแค่วัตถุดิบ3ชนิดนี้ที่เราสามารถหาได้ในห้องครัวครับก็สามารถจัดการกรดไหลย้อนระยะที่ 1 ได้ด้วยตัวเองครับกรดไหลย้อนระยะที่1เนี่ยมันเกิดจากระบบย่อยอาหารเนี่ยมันไม่ดีกระเพาะอาหารเนี่ยมันอ่อนแอพอเรากินอาหารเข้าไปกระเพาะก็ไม่สามารถย่อยอาหารได้นะครับทำให้เกิดอาการจุกอืดแน่นท้องผะอืดผะอมระคายเคืองอักเสบที่กระเพาะอาหารไม่ย่อยนะครับมันก็จะเกิดลมและเวลาลมตีขึ้นมานะครับมันจะเอาละอองน้ำย่อยขึ้นมาด้วยมันจะทำให้เรามีอาการแสบร้อนตรงลิ้นปี่ตรงหลอดอาหารและก็ลำคอบางคนเป็นมากนะครับละอองน้ำย่อยก็จะขึ้นมากัดภายในช่องปากซึ่งจะมีวิธีการดูแลนะครับกรดไหลย้อนระยะที่1เนี่ยสองส่วนด้วยกันส่วนที่1คือเราต้องทำให้อาการระคายเคืองอักเสบหรือแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็หายไปซึ่งวัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ในห้องครัวตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือกล้วยน้ำว้าดิบครับมันจะมีฤทธิ์ฝาดสมานแล้วก็มันจะมีสารแทนนินตรงนี้มันจะเข้าไปฟื้นฟูนะครับอาการระคายเคืองอักเสบภายในกระเพาะอาหารเนี่ยจะไปเคลือบกระเพาะอาหารด้วยตัวที่2ครับนั่นก็คือกระเจี๊ยบเขียวครับมันจะมีเยื่อเมือกนะครับที่เรียกว่ามิวคัสมันก็จะไปเคลือบกระเพาะแล้วก็จะทำให้ไปฟื้นฟู healing นะครับอาการบาดแผลระคายเคืองอักเสบตั้งแต่ลำคอหลอดอาหารแล้วก็ในกระเพาะอาหารด้วยเลยส่วนที่2นะครับนั่นก็คือกระตุ้นให้กระเพาะอาหารเนี่ยมันย่อยอาหารได้ดีขึ้นโดยสมุนไพรที่เราสามารถหาได้ในห้องครัวนั่นก็คือขิงครับมันจะกระตุ้นให้กระเพาะเนี่ยย่อยอาหารได้ดีขึ้นลดอาการคลื่นไส้อาเจียนขับลมระบายลมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาตัวช่วยในการจัดการกรดไหลย้อนระยะที่ 1 2 และ 3 นะครับผมขอแนะนำ HashiGRD นะครับ GRD เนี่ยมันจะเข้าไประบายและจัดการกับลมเราจะหายจุกแน่นท้องผะอืดผะอมทันทีนะครับกระเพาะของเราเนี่ยก็สามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้นลดอาการแสบร้อนได้ทันทีกระตุ้นให้กระเพาะของเราเนี่ยหลั่งเยื่อเมือกออกมาเคลือบกระเพาะอาหารยังป้องกันไม่ให้เกิดโรคกระเพาะรวมถึงมะเร็งกระเพาะอาหารอีกด้วยนะครับมันจะช่วยทำให้กระเพาะและลำไส้เนี่ยเกิดการคลายตัวนะครับระบบย่อยอาหารดีขึ้นระบบขับถ่ายดีขึ้นนะครับมันจะช่วยทำให้อาหารที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะเนี่ยไหลลงสู่ลำไส้เล็กได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะลดอาการจุกแน่นท้องท้องอืดแก้ปัญหาได้ตรงจุดได้เป็นอย่างดีเลยครับ